ก็ อวยพรวันเกิดไปแล้วนะฮะ อวยพรวันเกิดไปเรียบร้อยแล้ว อะไรนะฮะ อวยพรว่าอะไรเหรอ มันก็เป็นเรื่องของคนสองคน นะฮะ ก็อวยพรไปแล้วนะครับก็วันนี้ก็เลยว่า บังเอิญมีงานพอดีนะฮะก็เลยว่าของขวัญก็ไม่เคยห้องไม่เคยให้เขาหรอกนะฮะอยากได้อะไรก็เก็บตังค์ซื้อเอานะฮะ วันนี้ก็เลยว่า มาออกงานพอดีก็ เดี๋ยวร้องเพลงให้คุณท่านละกัน เดี๋ยวร้องเพลงให้คุณท่านละกันนะครับคุณท่านโตโน่นะฮะ ฝากไปบอกเขาด้วยนะอัดคลิปให้หน่อยนะครับ ส่งให้นางหน่อยนะฮะ เอาให้เต็มไทม์ไลน์เลยนะ บอกว่านี่ร้องเพลงให้นะรู้ยัง เนื่องในโอกาสวันเกิดนะรู้ยัง โอเคนะ อ่ะก็ ขอมอบเพลงนี้กับคุณภากินแล้วกันนะฮะรักเธออยู่ดีครับ ถ้าเขานะครับต้องเอามือไขว้หลังแล้วก็โยกนะฮะ
รัก รวมอยู่ในคนที่ไม่มีสิทธิ์ ก็เลยต้อง รู้ภายในใจ ไว้คนเดียว ไม่เป็นไร ก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง ก็เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักคน แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งต้องการก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี แค่เพียงห่วงใยอยู่ไกลๆก็ยังดีกว่า เธอไม่เห็นค่า ก็เข้าใจและไม่เคย คิดน้อยใจ ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่า นี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี
เอาเพลงของคุณพาคินมาร้องนะฮะ ของขวัญวันเกิดปีนี้ก็คือนี่ฮะ คุณจะได้ค่าลิขสิทธิ์ที่ได้เอาเพลงนี้มาร้องนะฮะ มูลค่ามาไม่ถึง50 บาทนะครับเอาไปเลยนะฮะ
ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี
จบแล้ว จบงี้แหละ เวลาเขาจะจบก็จบง่ายๆนี่แหละ นะฮะ นี่ไงทุกคน ของขวัญวันเกิดนะฮะ ดีไหม ถ้าลิศไม่เอามาร้องเนี่ยไม่มีใครร้องแล้วนะ ฮะ อะไรนะฮะ เพลงเพราะ อ๋อ เพราะเอ้าก็เพราะไงฮะเพราะนะฮะเพราะนะฮะเพราะจ๋า